ระวังนะ แอปช้อปปิ้งที่คุณเปิดทุกวัน อาจจะมีวงเงินลับซ่อนอยู่ สูงสุด หนึ่งแสน บาท และหลายคนเนี่ยกดรับไปแล้วนะ แบบไม่รู้ตัว บางคนเนี่ยได้เงิน สามสิบ นาที แต่บางคนบัญชีโดนแช่ วันนี้จะพาไปดูนะว่า Lazada FastCash คืออะไร กู้ได้จริงหรือไม่ ใครควรใช้ ใครไม่ควรยุ่งเด็ดขาด ดูให้จบก่อนตัดสินใจนะ คลิปนี้สั้นแต่ว่าช่วยคุณรอดหนี้ได้เป็นหมื่น FastCash นั้นก็เป็นสินเชื่อที่ซ่อนอยู่ในแอป Lazada นี่เอง หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามีให้ใช้ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้เปิดให้กับทุกคน เขาเป็นวงเงินกู้สินเชื่อส่วนบุคคล Nano Finance นะ ที่ Lazada เนี่ยส่งตรงเข้าบัญชีของคุณ สมัครได้ในมือถือ ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องมีสลิป แค่มีสิทธิ์ในบัญชีของคุณเท่านั้นนะ ถึงจะกดได้ วงเงินสูงสุดที่หลายคนเจอก็คือ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงสุดที่โพสต์กันนะ ก็ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็เลือกผ่อนได้สูงสุด สิบสอง เดือน หลายคนถามไปเยอะมากว่าทำไมเพื่อนมีแต่เรากดไม่ได้ คำตอบคือ Lazada เนี่ยใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้ข้อมูลพฤติกรรมการใช้แอปของคุณทั้งหมดวิเคราะห์ เช่น ประวัติซื้อของบ่อยไหม ชำระเงินดีไหม คะแนนเครดิตในระบบภายนอกเป็นยังไง แล้วก็ข้อมูลบัตร ข้อมูลบัญชีในระบบเนี่ยตรงกันไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การสมัครแบบสินเชื่อธนาคารนะ มันเป็นการเชิญให้ใช้มากกว่ายื่นขอ ถ้ารหัสของคุณไม่ขึ้นสิทธิ์นี้ ก็สมัครไม่ได้เลย ต้องบอกตรงๆนะ ว่าทำไม FastCash ถึงดัง ก็เพราะว่ามันจ่ายเงินไวมาก บางคนเนี่ยบอกว่ายื่นตอนเช้าเงินมาบ่าย จุดเด่นหลักๆก็คือได้ไวเลย ไม่ต้องเตรียมเอกสารเยอะ ใช้แค่บัตรประชาชนมีการตรวจเครดิต ไม่ต้องมีสลิป ไม่ต้องค้ำ สมัครผ่านแอปของคุณที่ใช้ประจำนั่นแหละ นั่นก็คือ Lazada แล้วก็ผ่อนเป็นงวดได้นะ หกถึงสิบสอง เดือน หลายคนเนี่ยก็เลยใช้เป็นวงเงินฉุกเฉินระยะสั้น อย่างเช่นเติมสต็อก ปิดหนี้เร่งด่วนค่าเทอมลูกค่ารักษา และก็อื่นๆ แต่ฟังดีๆนะ บริการนี้เนี่ยไม่ใช่สินเชื่อราคาถูก ความเสี่ยงที่เจอบ่อยก็คือดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าจ่ายช้าเสียค่าปรับมีดอกเบี้ยเพิ่ม จากหลายคนเนี่ยก็บอกว่าบัญชีถูกแช่นะ หลังถอนเงินเร็วเกินไป ระบบ เอ ไอ บางทีก็ประเมินผิดนะ ถอนช้าโอนช้า ตรวจสอบเครดิตเพิ่มก็มี ถ้าผ่อนเกินตัวก็ระวังนะ อาจจะติดวงจรหนี้ได้ง่ายมาก และนี่ก็คือความจริงนะ ที่ต้องรู้ก่อนกด สมมุติว่าคุณได้วงเงินสัก สองหมื่น บาทนะ ดอกเบี้ยประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผ่อนสัก สิบสอง เดือน ค่างวดจะขึ้นนะ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย บาทต่อเดือน รวมดอกเบี้ยทั้งปีเนี่ย ก็ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะ ก็แล้วแต่โปรไฟล์ของแต่ละคน ดังนั้นเหมาะกับคนที่วางแผนดีๆนะ แล้วก็มั่นใจได้ว่าจ่ายไหวได้ทุกเดือน ควรกู้นะ ถ้าเกิดว่าต้องการเงินฉุกเฉินควบคุมได้ รายได้สม่ำเสมอ ต้องการทุนหมุนร้านเล็ก ต้องการกู้สั้นๆ ไม่เกิน หกถึงสิบสอง เดือน และไม่ควรยุ่งเลยนะ ถ้ารายได้เนี่ยก็ไม่ได้แน่นอน มีหนี้หลายที่ ตั้งใจเนี่ยจะปิดหนี้ด้วยการกู้เงินใหม่เนี่ย อันนี้มันก็เสี่ยงจมหนักนะ ใช้เงินไม่เป็นระบบ เพราะว่าดอกเบี้ยของ FastCash เนี่ยไม่ได้ถูกเหมือนกับธนาคารนะ FastCash ไม่ใช่สินเชื่อเถื่อน แต่ก็ไม่ใช่กู้สบายๆแบบดอกต่ำ มันคือสินเชื่อเร่งด่วนบนแพลตฟอร์มนะ สำหรับคนที่มีวินัยสูงแล้วก็รู้ตัวว่าต้องกู้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น ถ้าได้สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยอย่ารีบกดนะ เช็คดอกเบี้ยจำนวนเงินค่างวด แล้วก็ถามตัวเองด้วยว่าจ่ายไหวไหม ถ้าโอเคก็ใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ชัวร์ข้ามดีกว่า